สวัสดีค่ะ โรงเรียนกัญญากรบอยรักและภาษา วันนี้เราจะมาเรียนไวยากรณ์กันนะคะ ซึ่งไวยากรณ์ที่เราจะเรียนกันวันนี้นะคะ จะเป็นไวยากรณ์จบประโยคนะคะ เป็นไวยากรณ์ที่เราเนี่ยได้ใช้กันบ่อยมากๆ แล้วก็ออกสอบบ่อยมากๆนะคะ ไวยากรณ์นี้นะคะ ชื่อว่าไวยากรณ์ อา อ โย หรือรูปโยนั่นเองค่ะ ไวยากรณ์ อา อ โย นะคะ ไวยากรณ์ตัวนี้ใช้ตอนไหนนะคะ ไวยากรณ์ อา โย เนี่ยจะใช้ทุกครั้งนะคะในการจบประโยคนะคะ ซึ่งภาษาเกาหลีเนี่ยเขาจะแบ่งระดับความสุภาพนะคะ ก็จะมีระดับสุภาพน้อย สุภาพมาก สุภาพทางการนะคะ ซึ่ง อา อ โย เนี่ยจัดอยู่ในสุภาพกลางนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นไวยากรณ์จบประโยคนะคะ ที่ใช้กันบ่อยมากๆถือว่าใช้ในชีวิตประจำวันเลยก็ว่าได้นะคะ ซึ่งไวยากรณ์ตัวนี้นะคะ จะมีความหมายอารมณ์ประมาณว่าค่ะครับนะคะ คือการจบประโยคที่ทำให้รูปประโยคเนี่ยดูสุภาพและนุ่มนวลมากขึ้นค่ะ มักใช้กับคนที่สนิท คนที่มีอายุมากกว่าที่สนิทกัน เพื่อนร่วมงาน เพื่อน หรือว่าญาติที่บ้าน คนที่บ้าน ครอบครัวอะไรก็ตามนะคะ ต่อมาเรามาดูวิธีการใช้กันนะคะ ซึ่งไวยากรณ์เนี่ยเรามักจะใช้กับคำกริยาใช่ไหมคะ มักใช้คู่กันกับคำกริยา เพราะฉะนั้นเนี่ยคำกริยาที่มักจะลงท้ายด้วยดาเนี่ยเราก็ต้องตัดดาทิ้งก่อนใช่ไหมคะ ซึ่งอันดับแรกเนี่ยเราตัดดาทิ้งเสร็จแล้วใช่ไหม เราก็มาสังเกตว่าสระคำสุดท้ายเนี่ยที่มันเหลืออยู่เนี่ยมันคือสระอะไรนะคะอ่าพอเรารู้แล้วว่ามันคือสระอันนี้ เราก็ค่อยไปดูตามข้อนะคะ ที่จะแบ่งไปในอีกหน้าหนึ่งนะคะอ่าแล้วก็นอกจากที่เราจะต้องสังเกตสระแล้วนะคะ เราก็ต้องสังเกตตัวสะกดอีกด้วยว่ามันคือตัวสะกดอะไร ตัวสะกดนี้จะต้องเปลี่ยนหรือเปล่านะคะ ซึ่งเราจะมาดูกฎของการเปลี่ยนสระกันก่อนนะคะะข้อที่หนึ่งนะคะคือสระ อา และสระ โอ นะคะะสองสระตัวนี้เนี่ยมันจะใช้กฎข้อเดียวกันนะคะ ก็คือหมายความว่าถ้าหลังจากที่เราตัดดาเสร็จแล้วนะคะ ดูว่ามีตัวสะกดหรือเปล่า ถ้ามันมีตัวสะกดนะคะ ให้เราใส่คำว่า อา โย ลงไป อีอึงสระ อา แล้วก็คำว่าโยนะคะ แต่ถ้ามันไม่มีตัวสะกดนะคะ ให้เราใส่สระอาลงไปนะคะ เอาสระอาเข้าไปเสียบเลยนะคะ แล้วก็จบด้วยคำว่าโยค่ะ ตัวอย่างเช่นคำว่าคาดา คาดาตัวนี้มีความหมายว่าไปนะคะ ตัวนี้เป็นคำกริยาเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องลงท้ายด้วยดาอยู่แล้วอ่ะทีนี้เราก็ต้องตัดดาอยู่แล้วใช่ไหมคะ พอเราตัดดา เราก็จะเหลือแค่คำว่าคานะคะ ทีนี้เราก็มาสังเกตที่สระนะคะ ว่ามันเป็นสระอะไร เห็นไหมคะว่ามันเป็นสระอาใช่ไหมคะ ซึ่งสระอาเราก็จะใช้กฎข้อแรกนะคะ ที่เราดูไปเมื่อกี้ เราก็มาดูเลยว่ามีตัวสะกดไหม ซึ่งคำนี้นะคะ มันไม่มีตัวสะกดใช่ไหม เขาบอกว่าถ้าไม่มีตัวสะกดเนี่ย ให้ใส่สระอาแล้วก็จบด้วยโยลงไปนะคะ ซึ่งก็จะเห็นตามภาพนี้เลย สระอากับสระอาอยู่ด้วยกันนะคะ รวมกันค่ะ ซึ่งสระอาสระอารวมกันก็จะได้เป็น อา ตัวเดียวนะคะ เราก็จะได้เป็นคำว่า คาโยอ่ะ ทีนี้เราก็จบประโยคแล้วค่ะ เวลาจบประโยคอย่าลืมใส่จุดลงไปที่ท้ายประโยคด้วยนะคะ อันนี้เราก็ได้แล้วคำว่าคาโยที่แปลว่าไปนะคะ สามารถนำคำนี้เนี่ยไปใช้พูดต่อได้เลยนะคะ หรืออีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ตัวอย่างเช่นคำว่าโอดาที่แปลว่ามา อ่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็ตัดดาก่อนเลยใช่ไหม ตัดดาออกไปเราก็จะเหลือแค่คำว่าโอนะคะ ทีนี้เราก็มาดูสระกันก่อนนะคะ ซึ่งสระตัวนี้มันคือสระโอเนาะ สระโอก็จะอยู่ในกฎข้อที่หนึ่งเหมือนกันนะคะ ทีนี้เราก็มาดูว่ามีตัวสะกดไหม ไม่มีตัวสะกดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตามกฎแล้วเขาบอกว่าถ้าไม่มีตัวสะกดเนี่ยให้ใส่ สระอาลงไปนะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะอ่ะทีนี้เห็นไหมคะว่าสระโอกับสระอามันมารวมกันนะคะ เพราะฉะนั้น โอ อา โอ อา วา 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 รวมกันก็จะได้เป็น วานะคะอ่ะเราก็มาเขียนรวมกันเลย พอเราเอามาเขียนรวมกันแล้วนะคะ เอามาเขียนติดกันแล้วนะคะ จากสระโอกับสระอารวมกันก็จะได้เป็นคำว่าวาโยนะคะ แปลว่ามา ลองอีกสักตัวอย่างหนึ่งค่ะคำว่าชักตา ชักตาตัวนี้นะคะ แปลว่าเล็กนะคะอ่ะอันดับแรกที่เราทำก็คือเราก็ต้องตัดดาก่อนใช่ไหม ตัดดาก็จะเหลือแค่ชักนะคะ ทีนี้เราก็มาดูสระ สระอะไร สระอานะคะอ่ะก็จะเป็นกฎข้อนี้ มีตัวสะกดไหม มีตัวสะกด เพราะฉะนั้นจะต้องเติมคำว่า ใช่แล้วค่ะ เติมคำว่าอาโยลงไปนะคะอ่ะทีนี้เราก็เอามารวมกันเลยนะคะ ชักอาโย ก็จะได้เป็นชากาโยนะคะ เวลาเราอ่านโยงเสียงก็ต้องอ่านว่าชากาโย ต่อมาจะเป็นกฎของสระอือนะคะ ซึ่งสระอือเนี่ยจะมีกฎอยู่สามข้อด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆมาดูกันทีละข้อนะคะ เริ่มจากข้อที่หนึ่งก่อนเลยนะคะ ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่า อ่าจะใช้ในกรณีที่ลงท้ายด้วยสระอือ แต่มันจะต้องเป็นพยางค์เดียวหรือคำเดียวเท่านั้นนะคะ หรือหลายพยางค์ก็ได้นะคะ แต่ว่าจะต้องมีตัวสะกดลงท้ายอืมซึ่งเขาบอกว่าถ้ามันมีตัวสะกดใช่ไหมให้เราเติมคำว่าอโยลงไป แต่ถ้าไม่มีตัวสะกดให้เราเปลี่ยนจากสระอือนะคะ เป็นสระอค่ะ แล้วก็จบด้วยคำว่าโย ยกตัวอย่างเช่นคำว่าซือดาที่แปลว่าเขียน อันดับแรกเราก็ตัดดาออกใช่ไหมคะ ตัดดาเราก็เหลือซื่อนะคะ ตัวนี้เราก็มาดูว่ามันเป็นสระอะไรนะคะ ซึ่งนี้มันคือสระอือเนาะ แล้วก็เป็นพยางค์เดียวด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะใช้กฎของสระอือข้อที่หนึ่งนะคะ ทีนี้เราก็มาดูว่ามีตัวสะกดไหม ซึ่งมันไม่มีตัวสะกด เพราะฉะนั้นเราต้องทำยังไงคะ ใช่ค่ะ ตามกฎแล้วเขาให้เปลี่ยนจากสระอือเป็นสระโอเนาะ เพราะฉะนั้นเราลบสระอือทิ้งค่ะ แล้วเราก็ใส่สระอเข้าไปแทนนะคะ เพราะฉะนั้นจากซื่อเราก็จะได้เป็นสอนะคะ แล้วเราก็ค่อยจบประโยคด้วยโย เราก็จะได้เป็นคำว่า soil ที่แปลว่าเขียน หรืออีกตัวอย่างหนึ่งนะคะคำว่ามันดึนดาที่แปลว่าทำนะคะอ่ะมันดึนดาตัวนี้นะคะ อันดับแรกเราก็ตัดดาก่อน ซึ่งพอเราตัดดาเราก็จะเหลือคำว่ามันดึน ทีนี้เราก็มาดูว่าคำสุดท้ายมันเนี่ยลงท้ายด้วยสระอะไรคะ มันเป็นสระอือใช่ไหมมีตัวสะกดไหม มีตัวสะกดนะคะ เพราะฉะนั้นสระอือมีตัวสะกดเนี่ยจะใช้ข้อสระอือข้อที่หนึ่งนะคะ คือข้อนี้นี่เอง เราก็มาดูว่าอ่ะมีตัวสะกดเขาให้ทำยังไง เขาให้เติมอโยลงไปนั่นเองนะคะ เราก็ใส่คำว่าอโยลงไปเลยนะคะ เราก็จะได้เป็นคำว่ามันดืรอยอ่ะโยงเสียงมันดืรอยแปลว่าทำค่ะ กฎข้อต่อมานะคะ คือสระอือข้อที่สองเนาะ ซึ่งกรณีนี้เนี่ยเขาจะใช้ในกรณีที่มันลงท้ายด้วยสระอือ แต่ไม่มีตัวสะกดนะคะ ยกตัวอย่างเช่น อย่างเช่นคำว่า เยปดาซึลพุดา อาพุดา สังเกตไหมคะว่าหลังจากที่เราตัดดาแล้วเนี่ย มันจะลงท้ายด้วยสระอือหมดทุกคำเลย แต่ว่ามันจะไม่มีตัวสะกด อืม ทีนี้กฎเขาบอกว่า ถ้ามันเป็นคำประเภทนี้เนี่ย ให้เราเปลี่ยนจากสระอือที่อยู่ในคำสุดท้ายนะคะ เป็นสระอาหรือสระอ แล้วก็ค่อยจบประโยคด้วยโยค่ะ ทีนี้เราจะรู้ได้ไงล่ะว่าเราจะเปลี่ยนเป็นสระอาหรือสระอดีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องยึดตามสระข้างหน้าค่ะ เราต้องดูว่าสระคำข้างหน้าเนี่ยมันหันไปทางไหน เราเลือกสระที่มันหันไปทางเดียวกันนะคะ อย่างเช่น ข้างหน้าเนี่ยเป็นสระเย ข้างหลังเราก็ต้องเปลี่ยนจากสระอือเป็นสระอนะคะ เพราะมันหันไปทางเดียวกัน หรือข้างหน้าเนี่ยเป็นสระแอ เพราะฉะนั้นเราก็จะเปลี่ยนข้างหลังเป็นสระอา เพราะว่ามันหันไปทางเดียวกันนั่นเอง อืม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่าง เช่นคำว่าอาพุดา ตัวนี้จะแปลว่าเจ็บปวดป่วยนะคะ อ่า อันดับแรกเราก็ต้องตัดดาทิ้งก่อน ตัดดาทิ้งเราก็จะเหลือแค่คำว่าอาพือนะคะ ซึ่งเราก็มาสังเกตว่าสระอะไร สระอือ มีตัวสะกดไหม ไม่มีตัวสะกด สระอือมีตัวสะกด เราก็จะใช้กฎของสระอือข้อที่สองนั่นเอง อ่ะ ตามกฎที่อาจารย์เล่าไปเมื่อกี้นะคะ ซึ่งเขาบอกว่าให้เปลี่ยนจากสระอือเนี่ยเป็นสระอากับสระอใช่ไหม ทีนี้เราจะเปลี่ยนเป็นสระอะไรดีล่ะ เราก็ต้องไปดูที่สระของคำข้างหน้า ซึ่งคำข้างหน้าเนี่ยมันคือคำว่า อา ใช่ไหมคะ เราก็ไปดูว่าสระคำว่า อา เนี่ยมันหันไปทางไหน สระข้างหลังเราก็เลือกใช้สระที่มันหันไปทางเดียวกันนะคะ ซึ่งสระที่มันหันไปทางเดียวกันกับข้างหน้า มันจะเป็นสระอะไรคะ ระหว่างสระอากับสระอ ถูกต้องค่ะ มันเป็นสระอานั่นเองนะคะ เราก็ใส่สระอาเข้าไปแล้วก็จบประโยคด้วยคำว่าโยนะคะ เราก็จะได้เป็นคำว่าอาพาย ต่อมาสระอือข้อสุดท้ายนะคะ คือข้อที่สามนะคะอ่ะข้อนี้นะคะมันจะใช้สำหรับคำที่ลงท้ายด้วยคำว่าลือนั่นเองนะคะอ่ะเมื่อไหร่ที่เราเห็นคำว่าลือเป็นคำสุดท้ายนะคะอ่ะวิธีใช้ของเขาก็คือเขาให้เปลี่ยนจากสระอือเป็นสระอาหรืออค่ะ แล้วก็จบประโยคด้วยคำว่าโย มันก็จะไปเหมือนกับข้อสระอือข้อที่สองเมื่อกี้เลยนะคะ แต่ว่าความที่มันจบประโยคด้วยคำว่าลือค่ะ มันจะต้องเพิ่มตัวสะกดลีอื่นไปที่คำข้างหน้า หมายความว่าเมื่อกี้เราเปลี่ยนคำว่าอะไรอยู่ เราก็เพิ่มลีอื่นไปที่คำข้างหน้าของคำที่เราเปลี่ยนไปเมื่อกี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวไปดูตัวอย่างกัน เช่นคำว่าปาลือดา ตัวนี้จะแปลว่ารีบหรือเร็วนะคะ อันดับแรกเราก็ต้องตัดดาออกก่อน เราก็จะเหลือคำว่าปาลือใช่ไหมคะ ง่ายๆเลยเราเห็นคำว่าลือปุ๊บใช้กฎข้อสามแน่นอน เพราะฉะนั้นกฎข้อสามเขาว่าไงคะ เขาบอกว่าให้เปลี่ยนจากสระอือเป็นสระอาหรือสระอใช่ไหมคะ เราจะเลือกสระอะไรดีล่ะ ใช่แล้วค่ะ เราจะเปลี่ยนจากสระอือเนี่ยเป็นสระอานะคะ เพราะว่าคำข้างหน้านะคะ หรือคำว่าปาเนี่ย มันเป็นสระที่มันหันไปทางเดียวกันเนาะ พอแล้วเราก็จะจบประโยคด้วยคำว่าโย แต่มันยังไม่จบเพียงเท่านี้ค่ะ ตามกฎของคำว่าลือแล้วนะคะ เราจะต้องเพิ่มตัวสะกดลีอื่นไปที่คำข้างหน้า ซึ่งเมื่อกี้เราเปลี่ยนคำว่าลาอยู่ใช่ไหมคะ เราก็เพิ่มไปที่คำข้างหน้า ซึ่งคำข้างหน้าของคำว่าลาก็คือคำว่าปาใช่ไหม เราก็เอาตัวสะกดลีอื่นเนี่ยไปใส่ตรงคำว่าปาค่ะ เพราะฉะนั้นจากปาลาโยเมื่อกี้เราก็จะได้เป็นคำว่าปัลลาโย ทีนี้ก็จบประโยคแล้วค่ะ ต่อมาเป็นสระอื่นๆนะคะ หมายถึงสระที่ไม่ใช่สระอา สระโอ สระอือนะคะ ที่อาจารย์เพิ่งพูดถึงไปก่อนหน้านี้นะคะ ซึ่งถ้าเป็นกรณีที่สระอื่นๆนะคะ เขาให้ดูว่ามีตัวสะกดหรือเปล่าอ่ะถ้ามีตัวสะกดให้ใส่อโยลงไป แต่ถ้าไม่มีตัวสะกดให้เราใส่แค่สระอแล้วจบด้วยคำว่าโยค่ะ ตัวอย่างเช่นคำว่ามอกตา มอกตาตัวนี้แปลว่ากินนะคะ อันดับแรกเราก็ต้องตัดดาออกก่อน เสร็จแล้วเราก็จะเหลือคำว่ามอกนะคะ ทีนี้เราก็มาดูว่ามันสระอะไร มีตัวสะกดไหม ซึ่งคำว่ามอกเนี่ยมันคือสระอใช่ไหมคะ มีตัวสะกดด้วย ซึ่งสระอเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในสองข้อข้างหน้าที่เราเพิ่งพูดถึงมาเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสระอเนี่ยเราก็จะมาใช้ในกฎของที่เป็นหัวข้อของสระอื่นๆนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าถ้ามีตัวสะกดให้เราใส่คำว่าอะไรลงไป ใช่ค่ะ เขาให้เราใส่คำว่าอโยลงไปนะคะ ทีนี้เราก็มาเขียนรวมกัน เราก็จะได้เป็นคำว่ามอกอโย อ่านโยงเสียงเป็นมอกอยได้แล้วค่ะคำว่ากิน ต่อมาคำว่าซอดานะคะ ซอดาแปลว่ายืนนะคะ อันดับแรกเราก็ตัดดาก่อนนะคะ เราก็จะเหลือแค่คำว่าซอ ทีนี้เราก็มาดูสระกันค่ะว่ามันคือสระอะไร มันคือสระอนะคะ แล้วก็มีตัวสะกดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะใช้กฎของสระอื่นๆนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าถ้าไม่มีตัวสะกดเนี่ยให้ใส่คำว่าสระอ แล้วก็จบด้วยคำว่าโยค่ะ เราก็จะได้ดังภาพกันเลยนะคะ ซึ่งสระอกับสระอพอเรามาวางไว้แบบนี้เนี่ย มันซ้ำกันใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราลดไปเหลือแค่ตัวเดียวกันค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเหลือแค่คำว่าคำว่าซอโยนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้แล้วนะคะคำว่ายืนนะคะ ที่แปลว่าซอโย อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะคำว่ามาชิดานะคะ ซึ่งมาชิดาตัวนี้นะคะ แปลว่าดื่มนะคะ อันดับแรกก็ตัดดาเหมือนเดิมเลย เราก็จะเหลือคำว่ามาชีนะคะ ทีนี้เราก็มาดูที่คำสุดท้ายนะคะ ว่ามันเป็นสระอะไร มันคือสระอีนะคะ และไม่มีตัวสะกดนะคะ ใช้กฎนี่เลยนะคะ ของสระอื่นๆนะคะ เขาบอกว่าถ้าเป็นสระอีนะคะ และไม่มีตัวสะกด จะให้ใส่อะไรลงไป สระอลงไปนะคะ แล้วจบด้วยคำว่าโยนะคะ ทีนี้สระอีกับสระอมันอยู่ใกล้กันใช่ไหมอ่ะเราก็ต้องเอามารวมกันนะคะ e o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  รวมกันเป็นสระ เป็นสระยอนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นจากมาชีสระอโยรวมกันได้เป็นมาโชโยนะคะ กฎต่อมานะคะจะเป็นกฎของสระวีนั่นเองนะคะ ซึ่งกฎสระวีเนี่ยง่ายมากนะคะ ไม่ว่าจะมีตัวสะกดหรือไม่มีตัวสะกดก็แล้วแต่นะคะ ให้เราใส่คำว่าอโยลงไปเลย ตัวอย่างเช่นคำว่าชีดาที่แปลว่าพักผ่อนนะคะ อันดับแรกเราก็ตัดดา เราก็จะเหลือคำว่าชีนะคะ พอเห็นสระวีปุ๊บไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยค่ะ เราก็เติม คำว่าอโยลงไปได้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นเราเอามารวมกันเราก็จะได้เป็นคำว่า ชีอโยนะคะ ที่แปลว่าพักผ่อนนั่นเอง ต่อมานะคะเป็นกริยาที่ลงท้ายด้วยคำว่าฮาดานั่นเองนะคะ ถ้าเมื่อไหร่ที่นักเรียนเห็นฮาดานะคะ ไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่นะคะ เห็นฮาดาปุ๊บไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลย เปลี่ยนเป็นแฮโยทันที ยกตัวอย่างเช่นคำว่าโยลีฮาดานะคะ โยลีฮาดาเนี่ยแปลว่าทำอาหาร อ่า เห็นไหมว่าเราเจอฮาดา เพราะฉะนั้นเราเห็นฮาดาปุ๊บเปลี่ยนฮาดาเป็น คำว่าแฮโยทันทีค่ะ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลย เปลี่ยนฮาดาเป็นแฮโยเท่านั้นเลย ไปแล้วนะคะ กฎการใช้รูปโยนะคะ จริงๆเนี่ยกฎมันค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะ แต่ว่าถ้าเราฝึกหัดใช้บ่อยๆนะคะ เราจะมีความคล่องมากขึ้น มีความจำได้ดีมากขึ้นนะคะอ่ะทีนี้เรามาลองทำแบบทดสอบกันดูนะคะ ว่าเราจะจำได้มากน้อยแค่ไหน คำแรกนะคะคำว่าทัตตา ทัตตาตัวนี้แปลว่าปิดนะคะ ซึ่งทัตตาตัวนี้ถ้าเราทำเป็นรูปโย เราจะได้เป็นอะไรกันคะอันดับแรกเราก็ตัดดาใช่ไหมเหลือคำว่าทัด ดูสระสีสระอะไรนะคะ เป็นสระอา มีตัวสะกดหรือเปล่านะคะคำนี้มีตัวสะกด ทีนี้เราลองนึกดูซิว่าสระอา มีตัวสะกด เขาให้เราเติมคำว่าอะไรลงไปคะ ถูกต้องค่ะ เขาให้เราเติมคำว่าอาโยลงไปนะคะ เราก็จะได้เป็นคำว่าทาไดโอนะคะ ที่แปลว่าปิดนั่นเอง ต่อมาคำที่สองนะคะคำว่าชูดานะคะ ตัวนี้แปลว่าให้นะคะอ่าทีนี้เราลองดูสิว่าถ้าเราทำเป็นรูปโยเนี่ยเราจะได้เป็นคำว่าอะไร ตัดดาใช่ไหมอันดับแรกนะคะ ต่อมาเราก็มาดูสระสระอู มีตัวสะกดหรือเปล่า สระอูไม่มีตัวสะกด เขาให้เติมอะไรลงไปคะ ใช่แล้วค่ะ เขาให้เติมสระอลงไปนะคะ แล้วก็จบด้วยคำว่าโยนะคะ เพราะฉะนั้นจากจูดานะคะ จะกลายเป็นจัวโยนั่นเองนะคะ แปลว่าให้ค่ะ อ่ะต่อมานะคะเป็นคำว่าชีดานะคะ ชีดาตัวนี้จะแปลว่าเปรี้ยวนะคะอ่ะลองดูซิว่าชีดาตัวนี้ทำเป็นรูปโยเราจะได้เป็นอะไรนะคะ ซึ่งเราตัดดาเหลือสระอีใช่ไหมคะ ชีดาลงท้ายด้วยสระอีไม่มีตัวสะกด ซึ่งอันนี้เราจะไปใช้กฎของหมวดสระอื่นๆนะคะ เราก็ลองนึกดูซิว่าเขาให้เราเติมคำว่าอะไรลงไป เขาให้เราเติมสระอโยลงไปใช่ไหมคะ ซึ่งสระอกับสระอีเมื่อกี้นะคะมารวมกันนะคะ จะได้เป็นสระยอนั่นเองนะคะ เราก็จะได้เป็นคำว่าชออยู่นั่นเอง มาถึงคำสุดท้ายแล้วค่ะคำว่าเยปืดาที่แปลว่าสวยนะคะอ่าตัวนี้ตัดดาเหลือเยปือลงท้ายด้วยสระอือไม่มีตัวสะกดด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไปใช้กฎของข้อที่เป็นสระอือข้อสองนั่นเองนะคะ ทีนี้เราลองนึกดูซิว่าสระอือข้อสองเนี่ยเขามีวิธีใช้ยังไงกันนะ ใช่ค่ะเขาให้เปลี่ยนจากสระอือเมื่อกี้นะคะ เป็นสระอนั่นเองนะคะอ่ะทำไมถึงเป็นสระอล่ะ ก็คือมันสระหันไปทางเดียวกับคำข้างหน้าที่เป็นคำว่าเยไงนะคะอ่าทีนี้เราก็จบประโยคด้วยคำว่าโย เราก็จะได้แล้วนะคะคำว่าสวยเยปอยเยปอย วันนี้ก็จบไปแล้วนะคะกับไวยากรณ์จบประโยค อา โอ โย หรือไวยากรณ์รูปโยนั่นเองนะคะ ไวยากรณ์ตัวนี้เนี่ยเป็นไวยากรณ์ที่ใช้บ่อยมากๆนะคะ เพราะว่าเป็นไวยากรณ์ที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยยังออกสอบบ่อยมากๆอีกด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าทำยังไงถึงจะจำได้หมดนะคะ มีทางเดียวเลยค่ะ คือนักเรียนเนี่ยต้องพยายามหัดใช้บ่อยๆนะคะ พยายามหมั่นฝึกฝนทำแบบฝึกหัดทำการบ้านเยอะๆนะคะ งั้นวันนี้อาจารย์ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ โรงเรียนกัญญากรบริรักษ์และภาษา สวัสดีค่ะ